โอเคนะครับ มาต่อจากกี้นี้นะ โอเคครับผมก็ ดูต่อไปเลยครับเป็นยังไง มือผมสั่นนิดนึงนะ โอ้โหมามามา ไอพีเข้ามาเข้ามา เว้ยเว้ยเปลี่ยนแสงเปลี่ยนแสงเอาเอาเอาไงต่อครับ จะดูการแสดงอย่างเงียบๆนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวย นี่นะครับเป็นรูปประเทศไทยนะครับ เป็นธง ธงประเทศไทยนะครับ ง่ายๆคือเขาดีไซน์ตึกมานะสังเกตนะครับตรงกลางนะครับ เหมือนมันยังจะขาดขาดนะครับ อย่าคิดว่ามันทำไม่เสร็จครับ มันคือการดีไซน์แบบหนึ่ง ครับ ถ้าดูตรงตรงตรงกลางนะครับ มันเป็น สีของธงชาติไทยนะครับ แดงขาวน้ำเงิน ขาว แล้วกลับเป็นสีแดงนะครับ ค่อยๆดูครับแล้วจะเห็น โอเคครับ จุดนี้ก็ล้างภาพ โอเคครับ แสงเปลี่ยนออก เดี๋ยวน่าจะสะบัดเข้านะ จากการเดา อุ้ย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  เฮ้ยสวยนะครับ ภาพนี้สวยมากครับ ปึ้ง โอ้โห มือชาเลย โอ้โห น่าเกรงขามมาก โอ้โห อุ้ย ง่ายๆครับ มีเสียงด้วยนะครับ คือเขามาประกอบครับ เป็นเสียงประกอบเลยนะครับ นิ้วเริ่มชาเลยครับ
นั่นดิปวดแขนนะเนี่ย
สุดยอดครับ ภาพนี้สวยมากนะครับ กล้องผมไม่ชัดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลงอีกคลิปหนึ่งที่คลิปมันชัดกว่านี้นะครับ เป็นกล้องอีกตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวค้างไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนภาพใหม่ ครับ เริ่มเปลี่ยนแล้วครับ ตรงกลางครับ เริ่มเปลี่ยนแล้วครับ ดับแล้วนะ โอเคครับผม ว่ามันน่าจบแค่นี้นะ เฮ้ยผม เฮ้ย ยังไม่จบนะ เฮ้ย ยังไม่จบครับ เขาทำอะไร เขาทำอะไร นี่นะครับระบาด คลิปนี่นะครับ สังเกตนะครับ พอ ประมาณนี้นะ โอเคผมก็น่าจะมีแค่นี้นะฮะ